I'm willing to die for this shit. I'm ready to flip and to end up in prison the rest of my life for this shit. So my mama ain't want me, she got in a bush and I end up surviving this shit. And if I want a son, I
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกับแม็กแกนะฮะวันนี้เรามาถึงใน part ที่ ห้า กันแล้วนะครับผมปรบมือ ครับสำหรับทีนี้นะฮะเราจะมาเริ่มเขียน four part กันแล้วนะครับ ว่าวิธีการเขียนเขียนยังไงนะครับผม เราจะใช้ความรู้เทคนิคจาก part ที่ผ่านๆมานะครับ มาใช้ในการเขียนงานของเรานะครับผมซึ่งเริ่มแรกเนี่ยวิธีการเขียนเราจะเริ่มเขียนจากคอร์ดซ้ำนะครับผมอ่ะเราจะแบ่งเป็นสอง part นะคือคอร์ดซ้ำแล้วก็คอร์ดต่างนะครับคอร์ดซ้ำคืออะไรนะฮะสำหรับ part นี้คอร์ดซ้ำก็คือคอร์ดเดียวกันแหละครับแต่ว่าไอเมโลดี้หรือว่าโน้ตโซปราโนเนี่ยของทั้งสองคอร์ดเนี่ยมันคนละตัวกันแต่โน้ตเบสครับโน้ตเบสแน่นอนอยู่แล้วว่าสองคอร์ดเนี่ยต้องเหมือนกันอยู่แล้วเพราะมันคอร์ดเดียวกันนะฮะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเอาง่ายๆเลยวิธีการเขียนเริ่มแรกเราจะเอากฎแนวตั้งมาด้วยเอากฎแนวนอนมาใช้ด้วยแล้วกฎแนวนอนเนี่ยเราจะเพิ่มเติมให้แบบจำได้ง่ายขึ้นนะครับผมเรามาดูโจทย์แรกกันเลยดีกว่านะฮะ โจทย์ที่เขาให้มานะฮะก็คือคีย์ G นะครับผมแล้วเขาให้แนวเสียงมาสองแนวเสียงก็คือแนวเบสกับแนวโซปราโนนะฮะแล้ววิธีการดูคอร์ดดูยังไงนะครับผมสำหรับ part นี้ part เริ่มต้นง่ายๆครับมันคือช่วงของ root position นะครับผมยังไม่ใช่เรื่องของการพลิกกลับนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะดูโน้ตตัวเบสเป็นหลักเลยว่าโน้ตตัวเบสเนี่ยมันเป็นโน้ตอะไรอย่างเช่นโน้ตเบสที่เขาให้มาเนี่ยคือโน้ตตัว C แสดงว่าคอร์ดนี้ก็คือคอร์ด C นั่นเองนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วก็ใส่ไปหรือจะใส่เป็นฟังก์ชันของมันก็ได้ก็คือคอร์ด C นะครับผมสองคอร์ดเลยคอร์ดแรกก็คอร์ด C คอร์ดหลังก็คอร์ด C เหมือนกันนะฮะต่อไปมาดูแนวโซปราโนโน้ตที่เขาให้มาของคอร์ดแรกก็คือโน้ตตัว G นะครับแล้วก็คอร์ดที่สองแนวโซปราโนที่เขาให้มาก็คือคอร์ด C โอเคเราได้สองแนวแล้วเรายังขาดอีกสองแนวนะครับผมวิธีการเติมให้ครบให้ครบสี่แนวเนี่ยจะทำยังไงนะครับง่ายๆเลย คอร์ดนี้คือคอร์ด C ใช่ไหมทุกคนคอร์ด C มีโน้ตอะไรบ้างใช่เลยมีโน้ตตัว C โน้ตตัว E แล้วก็โน้ตตัว G นะครับผมแล้วจะทำยังไงให้มันครบสี่ตัวนะครับถ้าไม่ใช่คอร์ดเจ็ดนะทุกคนเราจะต้องทบที่โน้ต root นะครับก็คือการ doubling นั่นแหละเท่ากับว่าเราจะต้องใช้โน้ตตัว C ถึงสองตัวด้วยกันนะครับผมแล้วก็ตัวที่เหลืออย่างโน้ตตัว E โน้ตตัว G เนี่ยก็อย่างละตัวนะครับมาเรามาดูคอร์ดแรกกันก่อนนะครับผมคอร์ดแรกนะครับโน้ตเบสเขามาโน้ตตัว C แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็โซปราโนคือตัว G เราก็ตัดทิ้งไปก่อนตัวแรกคือ C แล้วก็ตัว G เท่ากับว่าเราจะเหลือโน้ตสองตัวนะครับสำหรับเอาไว้ใส่ก็คือโน้ตตัว C และโน้ตตัว E นั่นเองวิธีการใส่นะครับ ยังไม่ต้องคิดอะไรเยอะใส่เล่นๆไปก่อนสมมุติผมใส่แบบนี้ผมเอาตัว C เนี่ยมาใส่ตรง alto แล้วก็เอาโน้ตตัว E มาใส่ตรงเทเนอร์นะฮะก็จะได้แล้วนะครับสี่ตัวสี่ part สี่แนว คอร์ดต่อไปนะครับผมเราก็มาดูต่อนะฮะโน้ตที่เขาให้มามีโน้ตตัว C สองตัวนะครับผมแล้วก็ตัดไปสองตัวเท่ากับว่าเราจะเหลือโน้ตตัว E แล้วก็โน้ตตัว G เอาไว้ใส่นะครับผมก็ลองใส่เล่นๆไปเหมือนเดิมครับอ่ะสมมุติผมก็อยากเอาโน้ตตัว E อ่ะมาใส่ตรงเทนเนอร์เหมือนกันนะมันตรงกับเทนเนอร์กับคอร์ดแรกอ่ะโน้ตตัวเดียวกันเลยแล้วผมก็เอาโน้ตตัว G อ่ะมาใส่ตรงอัลโต้นะครับผมก็ได้แล้วลักษณะเป็นแบบนี้แต่ว่าเพลงมันจะใช้ได้ไหมอีกเรื่องนึงนะครับซึ่งเราก็จะต้องใช้กฎของแนวตั้งแล้วก็กฎของแนวนอนนะมาตรวจสอบว่ามันเอามาใช้ได้หรือไม่นะครับดูของคอร์ดแรกกันก่อนนะครับผมวิธีการตรวจสอบนะครับเราจะใช้กฎของแนวตั้งมาตรวจสอบดูว่าไอ้คอร์ดแต่ละคอร์ดเนี่ยใช้ได้หรือไม่นะครับผมกฎของแนวตั้งนะครับถ้าทุกคนจำได้ก็จะมีเรื่องของช่วงเสียงระยะห่างของแนวเสียงการล้ำโน้ตแล้วก็การทบโน้ตการทบโน้ตเนี่ยมันโอเคละถูกแล้วแต่ทีนี้เรามาดูเรื่องของสามข้อหลักๆกันก่อนช่วงเสียงนะครับโซปราโนอยู่ระดับนี้ถูกต้องไหมเดี๋ยวจะให้ทุกคนเปรียบเทียบนะครับผมจะเอาภาพมาแปะให้ อ่ะโน้ตโซปราโนอันแรกก็คืออยู่ในช่วงเสียงโอเคแล้วนะครับถูกโน้ตอัลโต้อยู่ในขอบเขตของมันไหมก็ถูกนะครับผมโน้ตเทเนอร์ถูกนะครับอ่ะดูแบบไวๆเลยนะครับผมเบสแน่นอนแล้วเขาให้มาก็ถูกแล้วครับโอเคถือว่าคอร์ดแรกเนี่ยผ่านในเรื่องของช่วงเสียงนะครับทีนี้มาดูต่อไปก็คือระยะห่างของแนวเสียงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าระยะห่างของมันเนี่ยโอเคแล้วหรือยังนะครับผมอัลโต้กับโซปราโนห่างกันเกินหนึ่ง octave ไหมไม่ห่างนะครับเป็นคู่ห้าอัลโต้กับเทนเนอร์เกินหนึ่ง octave ไหมไม่เกินนะครับเป็นคู่หกนะครับอ่ะทุกคนสงสัยนะฮะเบสกับเทนเนอร์โอเคไหมเบสกับเทนเนอร์ห่างกันเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ไม่ควรเกินคู่สิบสองซึ่งเท่ากับว่าเรื่องของระยะห่างของแนวเสียงเนี่ยถูกต้องผ่านแล้วโอเคเรามาดูการล้ำแนวเสียงการ crossing กันก่อนครับมาดูว่าอันไหนสูงกว่ากันหรือเปล่านะครับผมอ่าแน่นอนอยู่แล้วว่าอัลโต้อยู่ใต้โซปราโนอยู่แล้วถูกต้องแต่หน้าที่ต้องดูก็คือโต้เทนเนอร์โอเคเทนเนอร์อยู่ใต้อัลโต้ถูกต้องนะครับก็เท่ากับว่าคอร์ดแรกของเราเนี่ยใช้ได้นะครับผมใช้ได้เลยเอาไปใช้ได้อ่ะต่อไปคอร์ดที่สองของเรานะครับตรวจสอบอย่างละเอียดยิบเลยแล้วก็ไปอย่างไวนะครับผมช่วงเสียงมาอยู่นะครับผมอ่านี่ก็อยู่อยู่เหมือนกันนะครับผมอ่าเบสก็อยู่ถูกต้องอ่ะแต่เรามาดูข้อระยะห่างของแนวเสียงนะครับโน้ตโซปราโนอัลโต้ห่างกันเกินหนึ่ง octave ไหมไม่ห่างนะครับอ่ะทีนี้ดูง่ายเลยนะครับผมอัลโต้กับเทนเนอร์โอ้โหเกินมาหนึ่ง octave นะครับผมสมมุติเนี่ยถ้าผมเอาเทนเนอร์เนี่ย up ขึ้นมาเป็นคู่แปดอ่ะมันจะอยู่ใต้อัลโต้แล้วอันแล้วอัลโต้เนี่ยมันอยู่เลยไปเกินหนึ่ง octave แล้วนะครับเท่ากับว่าข้อเนี้ยผิด ผิดเลยเราก็ต้องแก้ไขใหม่หมดเลยนะครับผมถึงแก้ไขคอร์ดที่สองนะไม่ต้องแก้ไขคอร์ดแรกเพราะคอร์ดแรกเราเช็คถูกหมดแล้วนะครับเราก็ต้องเขียนมาใหม่ก็เอาตัว E อ่ะมาวางไว้ตรงของแนวอัลโต้นะครับก็เอาโน้ตตัว G มาวางไว้ของแนวเทนเนอร์นะครับผมอ่ะเราก็จะได้ลักษณะนี้เราก็มาตรวจสอบใหม่นะครับผมโซปราโนกับอัลโต้เกินหนึ่ง octave ไหมไม่เกินนะครับและอัลโต้กับเทนเนอร์เกินหนึ่ง octave ไหมไม่เกินนะครับโอเคผ่านแล้วนะฮะต่อไปข้อ crossing หรือการล้ำแนวเสียงดูซิว่ามันล้ำไหมดูตาเปล่าๆเลยไม่ล้ำอยู่แล้วก็ถูกผ่านนะครับผม โอเคการทบโน้ตก็โอเคแล้วนะครับโอเค แต่ยังไม่จบนะฮะเรามาตรวจสอบในเรื่องของแนวนอนกันต่อ สำหรับการตรวจสอบของแนวนอนนะเราก็จะมีในเรื่องของ parallel motion การเคลื่อนที่แบบขนานคู่ ห้า หรือคู่ แปด เนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามอยู่แล้วนะครับ ส่วนข้อที่ สอง ก็คือ overlapping overlapping คืออะไร อย่างเคสของแนวตั้งเราจะมีเรื่องของ crossing ใช่ไหม crossing เนี่ยมันคือการโน้ตมันไขว้กันอะหรือที่เขาเรียกว่าการล้ำแนวเสียงนั่นแหละครับเนี่ยเป็นอาการของแนวตั้งเขาเรียกว่า crossing แต่ของแนวนอนก็มีเหมือนกันในการที่แบบโน้ตเนี่ยมันล้ำเกยขึ้นไป เช่นตัวอย่างนะครับผมก็คือแนวอันโต้เนี่ยของคอร์ดแรกอะแล้วมันเคลื่อนไปหาโน้ตอันโต้ของคอร์ดที่สอง ซึ่งแนวอันโต้ของคอร์ดที่สองเนี่ยแหละครับมันมันเลยเกินของแนวโซปราโนของคอร์ดแรกนั่นเองนะครับผมซึ่งการแบบนี้เขาเรียกว่า overlapping นะฮะแต่ถ้าถามว่า โน้ตอันโต้ของคอร์ดที่สองเนี่ยมันไปเท่ากับโน้ตโซปราโนของคอร์ดแรกอะถือว่าเป็น overlapping ไหมไม่เป็นนะครับผมก็ยังโอเคอยู่ใช้ได้อยู่ไม่ว่าอะไรกันนะแต่ถ้าเลยมากกว่านี้เลยมาสักครึ่งเสียงอะนะก็คือถือว่าผิดแล้วนะครับผมเราก็ต้องแก้ไขต่อไปข้อที่สามนะครับผมสำหรับในเรื่องของการใช้คอร์ดซ้ำก่อน ผมจะขอขยายความเรื่องของการเคลื่อนที่ของ เมโลดี้นะครับผมหรือการเคลื่อนที่ของทำนองเนี่ยนะกฎข้อแรกเลยให้ทุกคนจำและจด เช็คโน้ตไว้เลยก็คือว่าแนวในนะครับผมแนวในก็จะมีอันโต้กับเทนเนอร์อันโต้กับเทนเนอร์คือแนวในนะครับผมซึ่งการเคลื่อนที่จากโน้ตตัวหนึ่งไปหาโน้ตอีกตัวหนึ่งเนี่ยต้องไม่เกินคู่สามนะครับอันนี้บังคับแค่แนวในเท่านั้นนะครับผมสำหรับแนวนอกเนี่ยแนวนอกก็จะมีโซปราโนกับโน้ตเบสที่มันอยู่นอกแนวนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าโดดเกินคู่สามได้ แต่ว่าก็ต้องถอยกลับมาในทิศทางตรงกันข้ามก็อย่างเช่นโซปราโนเนี่ยโซปราโนคอร์ดแรกขึ้นไปหาโน้ตของคอร์ดที่สองทีเนี้ยพอมันขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องหักลงในของคอร์ดที่สามอ่ะคอร์ดที่สามโน้ตก็ต้องต่ำกว่าโน้ตของตัวที่สอง <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับก็คือต้องหักกลับในทิศทางตรงกันข้ามนะครับผมเอาแค่เทคนิคนี้ไว้จำกันก่อนนะครับสำหรับเรื่องของคอร์ดซ้ำอ่ะพอเราจำได้แล้วปุ๊บเราก็มาตรวจสอบกันเลยมาทีนี้การเช็คเราเช็คทีละคู่เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งผมก็จะสรุปยอดแบบว่องไวให้ทุกคนดูมานี่เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของข้อแรกก่อนข้อแรกก็คือ parallel คู่ห้ากับคู่แปดของเรานะครับว่ามันเกิดขึ้นไหมจากคอร์ดแรกไปหาคอร์ดที่สองซึ่งเมื่อเทียบดูแล้วนะไม่มีการเคลื่อนที่แบบขั้นคู่ perfect ขนานนะครับผมหรือคู่ห้าคู่แปดของเรานะครับอ่าอย่างเพื่อนๆเห็นเนี่ยอย่างเช่นคอร์ดแรกเนี่ยโซปราโนกับอันโตนะมันห่างกันห้า perfect ใช่ไหมแล้วไปหาคอร์ดที่สองโซปราโนกับอันโตแต่มันเป็น minor หกก็เท่ากับว่ามันไม่ใช่การเคลื่อนที่แบบคู่ perfect ขนานนะครับถ้าเป็นการเคลื่อนที่แบบคู่ perfect ขนานเนี่ยไอโซปราโนอันโตของคอร์ดที่สองเนี่ยมันจะต้องเป็นคู่ perfect ห้าเหมือนกันนะฮะก็เท่ากับว่าข้อแรกเนี่ยไม่มีการเคลื่อนที่แบบนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ต่อไปข้อสองนะครับเรื่องของ overlapping นะครับมีโน้ตอะไรเกินกันไหมนะครับผม เอ่อซึ่งผมเช็คให้แล้วนะครับ ก็ไม่มีการเกิดขึ้นนะครับผมไม่มีการ overlapping เกิดขึ้น ก็โอเคใช้ได้นะฮะต่อไปเรื่องของเมโลดี้และทีเนี้ยที่ผมพูดแนวนอกกับแนวในนะครับผมแนวใน alto กับเทนเนอร์เนี่ยต้องไม่เกินคู่สามใช่ไหมแต่ถ้าเกินคู่สามเนี่ยเราก็ต้องแก้ แต่สำหรับแนวนอกนะครับผมโซปราโนกับเบสเนี่ยเกินคู่สามได้ก็เนี่ยอย่างโจทย์เนี่ยโซปราโนมันเกินไปแล้วเนี่ยมันเป็นคู่สี่ไปแล้วใช่ไหมซึ่งก็เท่ากับว่าคอร์ดต่อไปเนี่ยคอร์ดที่สามเนี่ยก็ต้องต่ำลงมาอีกนะครับโน้ตโซปราโนก็ต้องต่ำจาก C ลงมาอีกอย่างเป็นตัว B ก็ได้นะคอร์ดที่สามนะโอเค ถือว่าผ่านแล้วนะฮะแนวนอกของเราเนี่ยโอเคแล้วนะไอสิ่งที่ต้องดูเนี่ยก็คือแนวในของเรานะครับผมแนวในดูว่าเกินคู่สามไหมจากตัว C ไปหาตัว E อ่าคู่สามพอดีนะครับผมยังไม่เกินนะแล้วก็โน้ตเทนเนอร์นะครับผมตัว E ไปหาโน้ตตัว G ก็เป็นคู่สาม minor นะฮะซึ่งก็ยังไม่เกินคู่สามอยู่ดีก็เท่ากับว่าใช้ได้ สรุปนะครับผมศาลขอตัดสินว่าโจทย์ข้อนี้ผ่าน <laughs> ผ่านแล้วนะผมไม่ต้องแก้อะไรนะ เอาไปใช้ได้เลยนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิด sound ให้ดูแล้วกันอ่ะฟังดูนะฮะอ่ะก็จะประมาณนี้ครับในเรื่องของคอร์ดซ้ำไม่มีอะไรยากเพื่อนๆสามารถลองไปฝึกแก้โจทย์แบบนี้ได้นะครับผมโอเคครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของคอร์ดซ้ำนะฮะ part ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของคอร์ดต่างนะไม่ใช่คอร์ดเดิมแล้วนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใน part ต่อไปนะครับสำหรับ part นี้ผมขอจบลงเป็นเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
Catch 'em all.